สวัสดีค่ะน้องอัศมีฉันในวันนี้สิบแปดสมัย น้องสาวเพชรอากาศบัณฑิตรายงานตัวในค่ำคืนนี้ค่ะ มีหนุ่มชาวบึง ฝากความรักหมายมุ่งไม่ว่างเว้น ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น ก็ไม่เห็น หวังเรียนชื่นชม แล้วใคร ใคร เขาว่าความรักใหญ่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืน ขืนใจคม สุดระทม แสนทรมาน น้อง ยอเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า ขอบุญลูกมี เพียงปัญญา วาสนา จึงพากันวอน สาวเมืองน้ำตาล ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอ ถามสักคำ ยังขุ่นข้อง ท่องกระโจมทอง ใน สอง ใจ เสียงประมือคือกำลังใจค่ะ
น้องอัศมี่ไม่หมดหนี้นะครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณภูเก็ตด้วยค่ะ ขอบคุณรางวัลจากภูเก็ตด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมช่วงนี้เป็นเป็นช่วงทำยอดนะฮะ
ขอบคุณนะคะ ใช่ใช่แม่
ครับผมพี่พี่ให้พี่ปล่อยฟรีสไตล์เล่นได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆได้เราแบ่งกัน
<laughs> ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากครอบครัวกับจ่าบัณฑิตด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ใช่ แม่พัดลมแรงมากเลยหนูอยากได้
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ช่วยเป่าพัดลมให้หมูเด้งครับผม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆรางวัลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลด้วยนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณรางวัลจากน้าปลาด้วยค่ะ
ครับผมอันนี้เขาเรียกแอดแอดมินเพจแอดมินเพจ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะแอดมินคนสวยของหนูนี่เอง
คนสวยคนสวย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณรางวัลทุกๆรางวัลเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับครั้งหน้าพี่ว่าใช้กระสอบมารับตังค์ดีกว่านะลูกนะ
ขอบคุณแม่นกด้วยครับ สาธุพี่โอหนูตื่นเต้นมาก หนูไม่เคยไปงานแล้วคนเยอะขนาดนี้
เออจริงเหรอฮะ
ทุกทีหนูจะร้องให้เก้าอี้ฟังขอบคุณค่ะ
ว้า ค่อยๆเขาเรียกค่อยๆตามพี่ไลอ้อนไปเดี๋ยวแฟนคลับก็เยอะ
ขอบคุณค่ะสาธุขอบคุณนะคะฝากหมูเด้งคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะขอบคุณรางวัลด้วยนะคะ
นี่ ครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณ
วันนี้ไม่ได้นำมาฝากเพลงเดียวนะคะ
ครับผมมีหลากหลายผลงานเพลง
มีหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยต้องรายงานตัวเป็นทางการนะคะน้องอัศมีครับผมฉันไม่หมดหนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็สวัสดีพี่โอด้วย สวัสดีอาจารย์แล้วก็ทีมทุกๆท่าน
ครับ
แล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ทุกๆคนค่ะ
ครับผม อ่ะนี่นี่นี่ต้องต้องรับจากคนนี้ก่อนเลย
ไม่ได้เลยคนนี้
ขอบคุณมากครับจะถึงไหมวันนี้
ตื่นหรือยังลูก
ตื่นแล้วแต่กำลังงงอยู่ว่าวันนี้จะมีแผ่นดินไหวอีกหรือเปล่า
ตื่น เชื่อไหมว่าแผ่นดินไหวหนูติดอยู่ที่ชั้นสี่หนูลงไม่ได้
จริงเหรอ
หนูแทบจะกระโดดลงมาอยู่แล้ว
เอ้ยอย่าโดดลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ลูก
เดี๋ยวพื้นจะร้าวไปอีก
<laughs> เนี่ยพี่อุตส่าห์ไม่เล่นพี่ไม่กล้าเล่นเลยนะเดี๋ยวแฟนคลับหนูดักรอบันได
ไม่เป็นไรหนูเล่นตัวเองเจ็ดร้อยกว่า
ครับผมครับผมก็ยังไงจริงๆแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดยังไงขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียด้วยนะครับจากเหตุการณ์ตึกถล่มนะครับนะฮะ
ครับ ใช่ ครับผมใช่แล้ว แล้วก็ที่มหาลัยหนูเมื่อวานก็วุ่นวายเลยค่ะ มีคนแพนิค มีคนเป็นลมกัน หนูก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ดีว่าต้องแบกเพื่อนลงมา
เอ่อครับผม
อุ้มเพื่อนลงมาเลยนะคะ
ครับผมสุดยอดมากเลยเดียว save ตัวเองด้วย
ครับ
save เพื่อนด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมอีกสักหนึ่งผลงานเพลงบทเพลงช้าๆ
ได้เลยเพลงนี้จัดเป็นพิเศษให้กับแม่อังเลยนะคะ
คนเยอะครับคนเยอะ
เป็นพิเศษเลยแม่อังขอมาเดี๋ยวจัดให้เลย
เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับ
ครับผม
ครับจัดให้เลยครับผม
ผม บิดมาไกลมากจากคลองเตยโอ้โห แทบไม่ทัน
ไม่เล่นก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวแม่อังไม่ให้หนูกลับบ้าน จะให้กับผลงานเพลงนี้กับน้องปาน้องเพนนะคะ ใจหายเมื่อวันลาจาก น้ำตาไหลพรากวันเพ็ญจากพี่ไป หนุ่มเมืองชน และสาวมหาชัยต่างนั่งร้องไห้ รถไฟเล่นไป ลับตา ลาแล้ว น้องเพ็ญลาก่อน ไม่มีบุญย้อนขอลาไปก่อนลับลา พ่อแม่น้องเขาจ้างเจ้าบ่าววิวาห์เห็นเจียนว่า หรือว่าไม่รักเขา เลย ประเพณีคลุมถุงชนให้คนปวดร้าวเจ้าบ่าวเจ้าสาวคงไม่มีสุขเลย มันหมดสมัย บังคับใจกันอายให้ท้อ เอ่ยเห็นจำต้องฝืนทน วันไหน ทะเลมีคลื่น เหมือนเสียงสะอื้นของคนรักจากเมืองชน หนุ่มท่าฉลอมเขาได้แค่เพียงกายตน ใจเพ่นมองมนคิดถึงคน เมืองชนทุกวัน วันไหน ทะเลมีคลื่น เหมือนเสียงสะอื้นของคนรักจากเมืองชน หนุ่มท่าฉลอมเขาได้แค่เพียง
โอเคถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ลองดูของเก่า
ใจ เพ่น น้องมน คิดถึงคน เมืองชนทุกวัน
น้ำ
น้ำตาน้องเพน
ครับผมจากน้องอัซามี่นะครับผมอ่ะรับรางวัลด้วยนี่ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กลืนน้ำลายไปเรื่อยๆลูกแดนเซอร์
ขอบคุณค่ะ
อืมบอกแล้วว่าให้เป็นนักร้องไม่เป็นแดนเซอร์
ขอบคุณค่ะ อันนี้แหละป๋าหนูก็เลยพยายามให้หนูเป็นนักร้อง
เหรอ
ตอนแรกจริงๆเขาบอกว่าตัวใหญ่ให้ไปอยู่ข้างหลัง
อ่ะฮะ
ป๋าก็เลยสนับสนุนเลยค่ะพ่อคุณพ่อให้ฉัดดันให้เป็นนักร้องไปเลย
ให้เป็นนักร้องเลย จะได้อยู่ข้างหน้า
จะได้อยู่ข้างหน้า
ครับผมน้ำตาน้องเพนเขาเรียกเขาพูดถึงหนุ่มท่าฉลอมเขาบอกคนรักคนที่ชอบกับหนุ่มท่าฉลอมเนี่ยอันอันนี้ชื่ออ่า
ใช่ ค่ะ ใช่ อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมคนที่ชอบกับหนุ่มท่าฉลอมเนี่ย
ครับผม
เอ่อ เขาหนุ่มท่าฉลอมเขาจะมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
ยังไงจ๊ะ
คืออยู่ใกล้ๆแล้วจะมีกลิ่นปลาเค็มตามมาด้วย ที่พี่รู้เพราะว่าพี่
เพราะว่า
พี่ก็อยู่มหาชัยเหมือนกัน
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าใครที่จะขับผ่านมหาชัยเนี่ย
มัน มันติดทะเลไง
มันจะรู้เลยว่าถ้าเกิดถึงมหาชัยกลิ่นปลาเค็มจะลอยมาก่อน
อ่ะฮะ อ่า
รู้ทันทีเลยว่าถึงมหาชัยแล้วเพราะว่ามหาชัยเขาเป็นแดนปลาเค็มเป็นแดนปลากระป๋องถูกต้องนะครับผม
แดนปลาเค็มแดนของทะเลด้วยอ่า ครับผม
หนุ่มท่าฉลอมก็เลยจะมีกลิ่นติดมาด้วยนิดหน่อย
มีกลิ่นติดมาด้วยแต่ดันใจดีไงก็เลยแต่งเพลงนี้ให้ซะเลย
จัดเลยจัดให้เลยนะครับ
อ่า สุดยอดเลยสุดยอด
ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณมาลัยจากแม่อำขอบคุณมาลัยจากแม่ลินด้วยนะคะแล้วก็วันนี้น้องมี่มายืนตรงนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีแม่ลินแล้วก็ไม่มีแม่แม่ที่น่ารักของพี่ไรอันนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอีกสักหนึ่งผลงานเพลงได้ไหม
ครับผมต่อ บทเพลงเพลงนี้ผลงานเพลงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครับบทเพลงที่มีชื่อว่าเขื่อนนี้เมื่อปีโป้
ได้ ใช่ ครับ พี่จ้า แล้วก็หวานกันหมดเลยทีนี้พี่กาย
ปีกายปีกาย
ครับ
ปีโป้ก็ไม่ได้
แต่หนูอยากกินอย่าพูดสิ ให้เข้ากับบรรยากาศงานวัดสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะ งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว มีก้อยระเรียว มีเธอคล้องเกี่ยวก้อย ระเริง แต่ ปีนี้มันดูคันเขิน ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้พี่แก่ ดนตรีคงมีคนล้น และภาพยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ ถึง สาวสาวเขาอารมณ์หวาน ไม่น่าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียวขาดคู่เดินเที่ยวเดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็น แค่ เราจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาตี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย เคยเขาคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็มี โทค่ำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมาร่วม
นักร้องชื่ออัศวีอัศวีครับผม เคยร้องประกวดกันไม่ไม่ไลอ่าไลอันมาครับ เขาร้องประกวดด้วยกันมา น้องอัศวีครับ
เคยเขาคลอกันชิงช้าสวรรค์ก็มี โทค่ำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด
นะครับน้องอัศมีถูกแล้วครับผมใช่แล้วครับผม
ทอง ใจให้หาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมาร่วม ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้กันอยู่เรื่อยๆด้วยนะคะช่วงนี้จัดเพลงช้าๆให้อีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะคะ หนูไปงานนี้หนูไม่เคยเปลืองอะไรเลยนะคะพี่โอ
เปลืองอะไรจ๊ะ
หนูเปลืองทิชชู่อย่างเดียว
อ่ะเป็นเรื่องธรรมดาเขาเรียกเมืองไทยเขาเรียกเป็นเมืองร้อน
ใช่คนอะไรอยู่บนเวทีมันอาบน้ำ
ครับผม เดี๋ยวว่าจะหนูเลยอาจารย์ดนตรีตอนนี้เหมือนเปียกทั้งตัวหมดแล้ว
ค่อนข้างร้อนสักนิดนึงแต่ว่าขอบคุณนะคะแล้วก็ใจสู้มากๆจริงๆหนูร้องเพลงมาหลายคืนแล้วจริงๆแอบเจ็บคอเล็กน้อยแต่ว่าวันนี้ฮึบมากเพราะว่าทุกคน
ครับ มาเยอะมาก
แบบน่ารักมากๆแล้วก็มาเยอะมากๆตื่นเต้นจริงๆเหงื่อออกไม่ใช่เพราะไฟนะคะเพราะว่าตื่นเต้นล้วนๆเลย
ครับผมผลงานเพลงต่อไปนี้เป็นบทเพลงที่บอกได้เลยว่า
ใช่ ครับ
กลั่นกรองมาจากชีวิตของเหล่าศิลปินที่อยากจะเป็นดาวบนท้องฟ้า
รวมถึงหนูก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับผมก็เลย
คุณยายนี่ผลักดันแล้วผลักดันอีกผลักดันตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย
เรียกว่า กว่าจะผ่านอุปสรรคทั้งหลายแล้วก็จะเป็นดาวได้
ใช่
ต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จนกลั่นกรองมาเป็นผลงานเพลงเพลงนี้
ใช่
นักร้องบ้านนอกครับ
เราจากใจน้องฮัสมี่เลยนะคะ สุริยนต์ ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็พุ่งแต่อยากจะเด่น ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบน ก็จะทนทำนา ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อายก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง ไม่เจ็บไม่สวงไม่ อาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ เบา ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเราเอ่ยลือ จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง นักร้องบ้านนอกครั
ครับผมแต่เราไม่บ้านนอกนะเพราะเราอยู่เมืองกรุง
ขอบคุณค่ะ ใช่จริงๆอาจจะเกิดกรุงเทพก็จริงแต่ว่ายายเอาไปเลี้ยงอยู่อุทัยค่ะ
จริงเหรอฮะ
ใช่
เขาบอกว่า
ตัวก็เลยขนาดนี้
อยู่ที่ไหนถ้าใจเป็นลูกทุ่งยังไงก็ไปถึงฝันอยู่แล้ว
ใช่แล้วคุณยายเลี้ยงหนูแบบลูกทุ่งด้วยมีก็กินไม่มีก็ไม่กิน
เออ
ใช่นี่ขนาดไม่มีก็ไม่กินนะเนี่ย
อืม เออพี่เชื่อแล้วพี่เชื่อแล้วแล้วขำด้วยไอ้คนขำขำอยู่ข้างๆเนี่ยไซส์เดียวกันหมดเลยตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
น่ารักจริงๆนะครับผมอ่ะอีกสักหนึ่งผลงานเพลงขยับจังหวะสักนิดหนึ่งก็แล้วกันก่อนจะพบกับพี่ไรอันนะฮะ
ได้เลย เอาให้ได้โยกโยกกันหน่อยเนาะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องทาแป้งกันสักหน่อย
ได้แป้งเย็นด้วยตอนนี้
รู้จักมองเล่ยักษ์ไหม
ตอนแรกหนูจะตางูแล้ววันนี้ รีบติดเรไร กล่อมหรือไทยกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงเอกเมืองกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา แก้มขาวไทยไม่หอมไกลดังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ว่าแกก็ท่าแท้เหมือนเรา ใครจะมาเป็นแฟนไม่เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเป็นคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากถูกตัว เปิดลำคอโทรจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะพาแม่ครั เรียกเรียกเรไร กล่อมพระไทยกล่อมใจชาวไทย เสียงพิณพริ้งรุงขอวอนขอความหมายบ้านนา แก้มขาวไพร ไม่หอมไกลดังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ข้าแก่ก็ถ้าแท้ เรา ใครจะมาเป็นแฟนก็ไม่เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนเอาบ้านนาเกลียดดาราหรือเปล่า น้องเป็นคนเมา ก็เจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัว เปิดหลังรั้วก็จองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะท่าแป้งรอ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือคือกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะขอบคุณเสียงปรบมือจากด้านข้างแล้วก็ขอบคุณเสียงกรี๊ดด้วยนะคะ
ครับผมขอบ
มองไม่เห็นฟันเยอะไปหน่อย
เอ่อฝั่งนี้ฝั่งนี้เขาจะอยู่ในมุมมืด
นะ
เออเขาอยู่ในมุมมืดกองเชียร์
ออก ออกมาออกมาได้นะคะ
นี่เป็นไงฮะ
มองไม่เห็นหนูมองไม่เห็นไม่ว่าเดี๋ยวพี่ไรอันจะมองไม่เห็นด้วย
ครับผม
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปัดฟัน ปัดฟันกันปัดฟัน
อันนี้อันนี้เป็นไดไอซ์นะฮะไม่ใช่ฝุ่นตึกนะครับผม ปัดเป็นฝุ่นตึกเลย นะครับผมอยู่เขาเรียกอยู่กันแบบอบอุ่นนะฮะอยู่กันแบบอบอุ่นอย่างนี้
เห็นไหม ครับผม ใช่ อบอุ่นมากๆน่ารักมากๆแล้วก็วันนี้รู้สึกได้ฮีลใจเลยนะคะทำงานมาเหนื่อยๆอาทิตย์นี้หนูรู้สึกหนูทำงานเหนื่อยมากแล้วก็เรียนเหนื่อยมากมาเจอแม่ๆที่น่ารักของพี่ไรอันแค่นี้น้องมีก็มีความสุขแล้วค่ะ
ครับ ครับ เนี่ยแล้วจะไม่รักได้ไงปากหวานหวานอ้อนน่าดูเลยเสียงปรบมือดังให้กับน้องฮัทซามี่สักครั้งนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ฝากให้น้องฝากนิดหนึ่งนะครับผม
ได้ แล้วก็
ผลงานของหนูด้วยอนาคตข้างหน้าลูก
ก็ฝากน้องฮัสมี่นะคะหุ่นเหมือนหมูเด้งคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่จ๋าทุกๆท่านด้วยนะคะแล้วก็ เร็วๆนี้อาจจะมีผลงานทางรายการทีวีนะคะแต่ไม่รู้ว่าออดิชั่นผ่านไหม
ครับผม
<laughs> แต่ว่าฝากไว้ก่อนละกันนะคะทางช่องเจ็ดนะคะช่องทางดาวทองนะคะก็อาจจะเป็นตัวแทนกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นตัวแทนกรุงเทพในซีซั่นสองนะคะก็ฝากแม่ๆด้วยนะคะออกอากาศวันไหนติดตามได้เฟซของแม่บุ๋มเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่โอค่ะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกๆท่านนะคะขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
น้องอัศมี่นะครับผมก็ น่ารักนะครับทุกครั้งนะครับผมเจอน้องครั้งที่สองผมรู้สึกว่าผมจะจำได้เจอน้องครั้งที่สองนั้นน้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิมแล้วก็อ้อนเก่งซะด้วยนะครับแต่คนต่อไปนี้นะครับศิลปินต่อไปนี้บอกได้เลยว่าทั้งอ้อนเก่งทั้งน่ารักแล้วก็รูปหล่อบอกได้เลยว่ายังครองพลังแรงใจแม่ๆนะครับทั่วทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ยังรักนะครับ สำหรับให้ความรักกับน้องมาตลอด แชมป์สองร้อยสมัยจากรายการใหม่หมดนี่ไม่มีการเสียเวลาครับเสียงปรบมือต้อนรับลูกชายแห่งชาติครับ